จังหวัดนราธิวาสนะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมไปสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ปลายด้ามขวานในงานของดีเมืองนราครั้งที่ สี่สิบแปด ค่ะ งานนี้จะเป็นงานที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์แล้วก็วิถีชีวิตค่ะ มาร่วมชมวัฒนธรรม สินค้าท้องถิ่น แล้วก็ความบันเทิงต่างๆ อีกมากมายที่จะเกิดขึ้นในงานนี้ รายละเอียดในงานนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่สำหรับงานของดีเมืองนราธิวาสครั้งที่ สี่สิบแปด ซึ่งปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา สวนรอห้า อำเภอเมืองนราธิวาสงานของดีเมืองนราธิวาสเป็นเวทีที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์และวิถีชีวิตของชาวนราธิวาสและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงส่งเสริมความสามัคคีปรองดองของคนในพื้นที่และส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อีกด้วย นอกจากนี้งานยังมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากผ่านการสนับสนุนอาชีพศิลปหัตถกรรมและวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชุมชนเพื่อยกระดับและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ไฮไลท์สำคัญที่พลาดไม่ได้ภายในงานผู้เข้าชมจะได้สัมผัสกับเสน่ห์ของดีนราธิวาสที่ทุกอย่างถูกนำมารวบรวมไว้ในที่เดียวทั้งการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปที่คัดสรรมาอย่างดีรวมถึงการจัดแสดงนิทรรศการที่บอกเล่าเรื่องราวของดีเมืองนราธิวาสตั้งแต่ผลผลิตทางการเกษตรจากสวนประมงจากท้องทะเลไปจนถึงงานฝีมือที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น
วันนี้ผู้ว่าจะมาชวนเที่ยวงานของดีเมืองนราหรืองานวันลองกอง สิบสามถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้ณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษาหรือสวนรห้าซึ่งวันนี้ทุกคนอาจจะออกมามาออกกำลังกายแต่ช่วงวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง อย่าเพิ่งบ่นกันนะเรามาเที่ยวงานของดีซึ่งครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ สี่สิบแปด แล้วนะครับพบกันนะครับในงาน
อีกหนึ่งสีสันงานของดีเมืองนราธิวาสสำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจมาร่วมงานและชมคือขบวนแห่สุดอลังการที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมอันงดงามของนราธิวาสนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่จัดเต็มตลอดงานเช่นกิจกรรมวันลองกองและวันกระจูดผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นขึ้นชื่อการแสดงผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพฝีมือชั้นสูงที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานการประชันเสียงนกเขาชวา การแข่งขันชิงถ้วยพระราชทาน การแข่งขันเรือกอและ เรือยอกอง และเรือคชสี การประชันความเร็วและฝีพายอันทรงพลังกลางสายน้ำชิงถ้วยพระราชทาน นอกจากนี้ภายในงานยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อป อาหารพื้นถิ่นรสเลิศ และเครื่องดื่มนานาชนิด พร้อมเพลิดเพลินไปกับการแสดงบนเวทีจากทั้งศิลปินพื้นบ้าน และศิลปินดารานักร้องชื่อดัง ที่จะมาสร้างความบันเทิงตลอด สิบ วัน สิบ คืน คาดว่างานนี้จะช่วยสร้างเม็ดเงินสะพัดในพื้นที่ได้หลายสิบล้านบาท ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแรงกระตุ้นเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดนราธิวาส ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่มาร่วมสัมผัสกับเสน่ห์แห่งปลายด้ามขวานในงานของดีเมืองนราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสามถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา สวนรอห้า อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ทีมข่าว เอ็ม บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดนราธิวาส